สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง copter กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะ วันนี้ copter จะ มากินข้าวแซลมอนกันว่าสูตรของพ่อ copter อร่อยไหมนะครับ และอยากและถ้าเกิดทุกคนอยากกินไม่ไม่ว่าจะเก่งหรือเปล่าเขาจะเปิดร้านอาหารหรือเปล่าแต่เขาจะชิมมาให้ทุกคนดูว่า copter copter ชอบแซลมอนไหมจริงๆ copter ก็เป็นคนชอบแซลมอนนะครับ
เชียงใหม่ก็ได้คือบ้านเฮาบ่
โอเคนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ โอ้ สวยแล้ว
เชียงใหม่คือบ้านเฮาปลูกเชียงใหม่น้ำกอ ปลูกเชียงใหม่เพียงบ้านเฮาปลูกนั่น ปลูกเชียงใหม่น้ำกอแหมเอาไปว่างว่าง
โอเค มาแล้ว
ใส่เขาเพียง นิดหน่อยหน่วย
โอเคแล้วค่ะ
หน่วยหน่วยใหญ่
ทำไมเราได้ทำแบบนี้เขาจะเจ็บตรงนี้นะครับ
หอย หอยตัวมันแหลมนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ทาอะไรนะที่มันเป็นยาทา
นั่นมันใส่ใส่หน่วย
ทายาทาร้อนในอันนั้นนี่แหละ เจ็บอีกแล้ว โอเคพอแล้วนะครับ
แต่ว่าใส่
นี่อย่างแรกแซลมอนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อืม เป็นแบบนี้เลย โอ้ใส่ผักเข้าไป
ข้าวไปนั่น
เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะครับ นี่ อารมณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม อร่อยมากเลยครับ อืม อืมต้องมีน้ำหน่อย เอ่อรอก่อนครับ Wait a minute Wait a minute นี่นะครับ
เอาไปใส่ไว้ไว้ดูแลเฮานี่
ดีมาก น้ำ
บ่ต้องไปไว้
โอ้ ดีมากเลยนะครับทุกคน
โอ้ แม็ก ข้าวผัดที่แกชอบอะต้องใส่แม็กกี้หอมๆให้รสชาติมันกลมกล่อม
มา นะ ได้เวลาจิ้ม
ชอบอะ ข้าวผัดแม็กกี้นะ
อืม แม็กกี้ฝาเหลืองผัดกลมกล่อม
ติดผมขาวก็ได้ผมเสีย
นี่
แบบเนี้ยเบลไม่โอเค
ทุกคนถ้าเกิดทุกคนมาชิมจริงๆนะ
ต้องครีมย้อมผมยอดขายอันดับหนึ่งการนิเย่คัลเลอร์เนเชอรัลย้อมง่ายปิดผมขาวถึง
จะรู้เลยว่ากลิ่นเป็นยังไง สำหรับของ copter
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สีติดทนนาน
กลิ่นที่ copter ได้กลิ่นใน
สิบสัปดาห์ ไม่แห้งเสียฟองถัดไปเลือกใช้การนิเย่คัลเลอร์เนเชอรัลนะคะ
ในเรื่องนี้นะโอ้โห เอ้ย แซลมอนนะโอ้โห เลยค่ะ
บอกยัง
นี่นะครับพอพออาซอสมารวมมิตรกับเอ่อแซลมอนอะไรแล้วนะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย
ราคา
นี่นะครับ
ที่เลือกบัตรแล้วไปทำความสะอาดยังแล้วมาหากินกัน ยังไป
อืม
เขาสาร
อืม
ยาอะไร
อร่อยมาก
ไปยางมั่งเดียว หนังทาง
อร่อย อืม
บอกว่าป้ากินข้าวก่อนก็ได้หมอนั่งบ่ายสอง
อร่อยมากเลย
ข้าวเสร็จแล้วบ่ายโมงครึ่ง
อยากชิม
ป้ามานั่งรอตรงนี้นะ
ชิมจริงต้องมาร้าน copter เลยจริงๆร้าน
ห้าร้อย
copter จะ เปิดเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ copter ต้องมา เรียนสูตรแบบ สูตรทำพวกอาหารอะไรแบบนี้ก่อน copter ก็ถึงจะเปิดร้านอาหารแบบนี้นะครับ โอ้แต่แต่มีเรื่องนึงบอกนะคะต้องบอกนะครับ ก็คือ copter จะเปิดไม่รู้ว่าอายุ สิบเอ็ดหรือสิบสองหรือว่าสิบห้าสิบหกแบบเนี้ยครับ
พอตั้งแต่หกโมงเช้ามาฮอด
ตอนนี้ copter อายุแปดขวบ
สามทุ่ม
<laughs> แต่แต่ copter
ไม่มา
แต่ copter
ถึงห้องใจเลย
ขอโทษนะครับ copter คิดช้าไปหน่อย copter ยังไม่เปิดตอนนี้กลัวว่ามันจะแบบผิดเวลาผิดล่ำเวลาแบบเนี้ย แต่ว่าก็จะไปเปิดอายุสิบห้าสิบหกแทนเพราะว่าเพราะว่า สิบแปดสิบเก้าก็ได้เพราะว่าสิบแปดสิบเก้าก็เริ่มเข้ามหาลัยมหาลัยแล้วครับหรือมัธยมไม่รู้ครับ
เหลือ ไปเลย
นั่นแหละ
มันชั่วโมงเดียวมันเจอ
อืม โอเค สำหรับ สูตรแบบนี้ต้องให้ไปเลย สิบเต็มสิบคะแน นะครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเจอกันในเกมหรือว่าใน
ว่า
ในชีวิตจริงก็ได้
เดี๋ยวเมีย เดี๋ยวมึงโดนด่า
โอเคนะครับ
เมียจะว่า
โอเคขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ร้อย